สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องรักไม่เอาถ่าน อี พี เจ็ด เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่คอปเปอร์มาส่งพีทที่บ้านหลังจากที่เห็นภาพบาดตาบาดใจที่พีทไปนั่งชื่นชมเหรียญรางวัลแข่งวิ่งอยู่กับบักโอแต่พีทก็ยังไม่รู้ตัวพอลงจากรถมาคอปเปอร์ก็ถามพีทว่าไม่คิดจะถามเขาบ้างหรอว่าวันนี้กีฬาสีเป็นยังไงบ้างพีทก็เลยตอบไปว่าเธอเห็นคอปเปอร์ได้รางวัลมาตั้งหลายอย่างแล้วดีใจกับคอปเปอร์ด้วยนะแต่คอปเปอร์ก็เหน็บแนมพีททันทีว่าเขาจะชนะรางวัลไหนมันก็ไม่สำคัญเท่าเหรียญวิ่งนั้นหรอกทำเอาพีทถึงกับงงๆแล้วก็บอกคอปเปอร์ไปว่าอย่าคิดมากพอพูดจบเธอก็หันหลังเตรียมตัวจะเข้าบ้านแต่คอปเปอร์ก็เรียกพีทแล้วก็ถามว่ามีอะไรจะบอกเขาไหมพีทก็เงียบไปแล้วก็บอกคอปเปอร์ว่าไม่มีคอปเปอร์ก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าบอกพีทไปว่าฝันดีนะแล้วพีทก็เดินเข้าบ้านไปส่วนคอปเปอร์ก็ยืนแข็งเป็นเสาไฟฟ้าอยู่แบบนั้นมาทางฝั่งของแก๊งโอวันนี้เขาจะมานอนบ้านอินด้วยอีกคนพอขึ้นห้องไปถึงโอก็ล้มตัวลงนอนเลยน้ำก็ไม่ยอมอาบทำเอาอินถึงกับปวดหัวเลยเพราะตัวมันสกปรกมาทั้งวันไล่ให้ไปอาบน้ำก็ไม่ยอมไปซันก็เลยขอตัวไปอาบน้ำก่อนพอเข้าไปห้องน้ำภาพในหัวของซันก็นึกไปถึงคำที่อินคุยกับไอ้น้ำที่ร้านหมูกระทะว่าถ้าอินคัดลีดผ่านขึ้นมาไอ้น้ำจะให้ของอะไรอินสักอย่างก็ไม่รู้แล้วซันก็นึกไปถึงตอนที่อินเคยพูดกับซันว่าที่เขามาเป็นลีดก็เพราะซันนั่นเองเหมือนว่าตอนนี้ซันจะเริ่มรู้สึกอะไรกับอินขึ้นมาแล้วแน่ๆภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันซันก็รู้สึกเจ็บปวดมากๆที่อินเหมือนจะรู้สึกดีกับไอ้น้ำมากกว่าเขานี่มันเล่าสามซักรักสามเศร้าแน่ๆซันชอบอินแต่เหมือนอินจะชอบไอ้น้ำทำเอาซันอาบน้ำพร้อมกับคราบน้ำตาอย่างกับพระเอก เอ็ม วี เลยทีเดียวหลังจากอาบน้ำเสร็จออกมาโอมันก็หลับที่พื้นไปซะแล้วน้ำก็ไม่ยอมอาบส่วนอินก็นอนหลับอยู่บนเตียงซันก็เลยยืนคิดอะไรสักแป๊บแล้วก็ลงไปนอนที่เตียงข้างๆอินแต่นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับซันเอาแต่นอนคิดอะไรอยู่แบบนั้นอยู่ๆอินก็ละเมอหันมากอดซันทำเอาหัวใจของซันถึงกับกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยแล้วซันก็เอาแต่มองหน้าอินอยู่แบบนั้นเช้าวันต่อมาในระหว่างที่โอซันและอินกำลังนั่งเล่นกันอยู่ไอ้น้ำก็เดินถือกระดาษแผ่นหนึ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาทั้งสามคนพร้อมกับบอกว่าวิชาบูรณาการครูจับกลุ่มให้ทั้งสี่คนคู่กับคอปเปอร์พีทและเท่ด้วยทำเอาทั้งซันอินและไอ้น้ำถึงกับเซ็งเลยที่ต้องอยู่กลุ่มเดียวกับพวกคอปเปอร์แต่เหมือนจะมีโอคนเดียวเท่านั้นที่นั่งยิ้มไม่หุบเพราะว่าจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับพีทด้วยซันก็เลยตบสเกียนแทบแตกเพราะว่าโอมีความสุขอยู่คนเดียวหลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งจับกลุ่มปรึกษากันว่าจะทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีคอปเปอร์มันก็เสนอขึ้นมาว่าให้ทำเกี่ยวกับป้ายบอกทางภาษาอังกฤษแต่พีทก็ไม่เห็นด้วยเพราะใครๆเขาก็ทำกันโอมันก็เลยเสนอขึ้นมาว่าให้ไปคุยกับชาวต่างชาติเรื่องป้ายบอกทางแทนได้ยินแบบนั้นพีทก็เห็นดีเห็นงามกับโอด้วยอวยว่ามันดีมากเพื่อนๆทุกคนก็เห็นด้วยแล้วทุกคนก็ปรึกษากันหัวเราะคิกคักกันสนุกสนานแต่เหมือนว่าคอปเปอร์จะเริ่มอารมณ์ไม่ดีเพราะพีทดูจะอารมณ์ดีกับโอมาก มากๆเขาก็เลยลุกเดินหนีออกไปพีทที่เห็นแบบนั้นก็รีบลุกตามคอปเปอร์ไปทันทีทำเอาทั้งสี่คนถึงกับงงเลยโอก็รู้สึกหึงน่าเศร้ามากที่พีทลุกตามคอปเปอร์ไปแบบนั้นแล้วทุกคนก็หันมาปรึกษากันต่อโดยที่อินกับไอ้น้ำเล่นกันแบบสนุกสนานซันที่เห็นแบบนั้นก็ทำให้รู้สึกเศร้าไปอีกคนนี่มันศูนย์รวมคนเศร้าชัดๆซันที่ทนดูภาพนี้ไม่ไหวอยู่ๆก็พูดขึ้นมาเสียงดังว่าเขาไปซื้อน้ำนะแล้วก็ลุกเดินขึ้นไปหน้าตาเฉยเลยทำเอาไอ้น้ำกับอินที่นั่งอยู่งงมากอินก็เลยลุกตามซันไปเป็นเพื่อนมาทางฝั่งของคอปเปอร์กับพีทพีทก็พยายามถามคอปเปอร์ว่าเป็นอะไรแต่คอปเปอร์ก็บอกพีทไปว่าไม่มีเขาทุกคนก็คุยงานกันต่อได้แล้วก็ไล่ให้พีทไปพูดจบคอปเปอร์ก็รีบเดินหนีพีทไปทันทีวันต่อมาโรงเรียนก็พาทุกคนไปดูงานกันที่ทะเลโดยการนั่งรถไฟไปเพื่อนทุกคนก็เช็คชื่อจนเสร็จแต่โอ้มันหายไปไหนก็ไม่รู้ระหว่างที่นั่งเล่นกันอยู่โมชิก็แซวซันกับอินว่าทำไมแต่งตัวเหมือนกันแถมแซวว่าเป็นคู่จิ้นกันอีกด้วยทำเอาซันถึงกับเขินเลยทีเดียวในขณะที่ทุกคนคุยเล่นกันสนุกสนานคอปเปอร์ก็เรียกให้พีทไปนั่งกับเขาพีทก็เลยชวนโมชิไปด้วยพอไปถึงทั้งคู่ก็เมาส์กันคุยกันเรื่องซันกับอินว่าทั้งคู่น่ารักแต่งตัวเหมือนกันแต่คอปเปอร์ก็บอกให้ทั้งสองคนเงียบๆเพราะว่าเขาจะนอนอินดี้จริงๆมาทางฝั่งของซันตอนนี้เขารู้สึกเมารถมากเพราะว่าไม่ชอบนั่งหันหลังไอ้น้ำก็เลยอาสาเป็นคนสลับที่กับซันเองพอซันย้ายมานั่งข้างอินปุ๊บทั้งสองคนก็งุ้งงิ้งฟังเพลงด้วยกันอีกแล้วไอ้น้ำก็นั่งมองทั้งสองคนด้วยสายตาที่รู้สึกดีกับใครสักคนแน่ๆตัดมาที่พีทเดินมาตามหาโอแล้วก็เจอโอกำลังนั่งเล่นรูบิกอยู่คนเดียวพีทก็รีบเข้าไปทักทายโอทันทีว่าทำไมถึงมานั่งคนเดียวโอก็บอกว่าข้างในที่มันเต็มแล้วพร้อมกับชวนให้พีทมานั่งด้วยกันแล้วก็สอนพีทเล่นรูบิกระหว่างนั้นเองคอปเปอร์ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพอดีแต่ก็ไม่เห็นพีทนั่งอยู่เขาก็เลยลุกขึ้นไปตามหาพีททันใดนั้นเองคอปเปอร์ก็ต้องมาเห็นภาพบาดตาบาดใจเจอพีทนั่งกุ๊กกิ๊กอยู่กับบักโออีกแล้วแต่คอปเปอร์ก็ไม่ได้ทำอะไรเดินกลับไปนั่งแบบเท่ๆเหมือนเดิมหลังจากนั้นทุกคนก็มาถึงจุดหมายปลายทางซึ่งสถานที่แรกที่โรงเรียนพาทุกคนมาก็คืออควาเรียมหรือเรียกแบบภาษาชาวบ้านว่าอุโมงค์ปลานั่นเองในขณะที่พีทกับโมจิกำลังเก็บข้อมูลทำรายงานอยู่คอปเปอร์ก็มาชวนให้พีทไปดูปลาอีกที่นึงแต่พีทก็บอกว่าเธอยังทำไม่เสร็จไม่อยากไปคอปเปอร์ก็พยายามตื้ออยู่แบบนั้นพีทก็เลยพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆไปว่าให้คอปเปอร์ไปก่อนเลยคอปเปอร์ก็เลยต้องยอมเดินออกไปหน้าหงอยคนเดียวโถพ่อคุณมาทางฝั่งของซันกับไอ้น้ำระหว่างที่ทั้งสองคนยืนดูปลากันอยู่ไอ้น้ำก็เอาแต่มองซันเหมือนกำลังคิดอะไรแล้วก็ชวนซันถ่ายรูปแต่ยังไม่ทันถ่ายอินเดินมาเห็นก็รีบวิ่งเข้ามาร่วมกล้องด้วยทันทีไอ้น้ำก็เลยบอกอินว่าเธอขอถ่ายรูปคู่กับซันก่อนพร้อมกับใช้อินให้ถ่ายรูปคู่ของเธอกับซันให้ด้วยอินที่ยืนถ่ายรูปอยู่ถึงก็ทำหน้าเศร้ามากเหมือนว่ารักสามเศร้าจะเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆและเหมือนว่าตอนนี้ไอ้น้ำจะชอบซันด้วยเพราะเอาแต่มองหน้าซันอยู่แบบนั้นแต่ซันดันชอบอินซะงั้นเรื่องราวความรักของทั้งสามคนนี้มันเป็นยังไงกันแน่หลังจากถ่ายรูปเสร็จซันก็ขอตัวเดินไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนอินก็รีบเดินตามซันไปทันทีส่วนไอ้น้ำก็เอาแต่มองดูรูปที่เธอถ่ายคู่กับซันแล้วก็ยืนยิ้มปากแทบฉีกอยู่แบบนั้นหลังจากทุกคนเดินดูงานกันจนเสร็จก็แยกย้ายกันไปกินข้าวแต่อินก็นึกขึ้นมาได้ว่าไอ้น้ำหายไป ซันก็เลยอาสาเข้าไปตามไอ้น้ำข้างในอุโมงค์ปลาเองซันเดินต้วมเตี้ยมเข้าไปก็ไปเจอไอ้น้ำกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาตั้งใจถ่ายรูปปลาอยู่ไอ้น้ำก็บอกซันว่าเธอเจอปลาตัวหนึ่งหน้าตาแปลกๆเธอก็เลยอยากเก็บรูปมันไว้แต่ตอนนี้มันหลบอยู่เธอก็เลยจะรอถ่ายซันได้ยินแบบนั้นก็บอกไอ้น้ำไปว่าเขาจะรอเป็นเพื่อนไอ้น้ำก็แต่มองตาซันแล้วก็หลบตาเขินอยู่แบบนั้นซันก็ทำตัวไม่ถูกทำเป็นเดินหันไปดูอีกฝั่งนึงไอ้น้ำก็เลยทำเป็นชวนซันคุยเรื่องปลาถามซันว่าคิดว่าปลามีคู่ไหมแล้วอยู่ๆก็มาถามซันซะงั้นว่าเคยมีแฟนหรือเปล่าเล่นเอาซะซันถึงกับ stun เหมือนโดนเอาเข็มกับด้ายมาเย็บปากไว้ตอบไม่ถูกเลยทีเดียวแต่ซันก็ตอบไอ้น้ำไปว่าไม่มีได้ยินแบบนั้นไอ้น้ำก็อมยิ้มพร้อมกับถามซันต่อว่าไม่อยากมีใครบ้างเหรอซันก็บอกไปว่าเขาก็อยากมีพูดจบไอ้น้ำก็อมยิ้มหนักกว่าเดิมอีกแล้วก็เปิดเผยความในใจว่าเธอรู้สึกดีกับซันได้ยินแบบนั้นทำเอาซันถึงกับเงียบไปสักพักแล้วก็บอกไอ้น้ำไปว่าเธอคือเพื่อนของเขาและแถมยังถามไอ้น้ำอีกว่ารู้ใช่ไหมว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นที่ซันพูดก็น่าจะหมายความว่าเขาชอบผู้ชายนั่นเองเมื่อซันพูดจบไอ้น้ำก็ทำหน้าเศร้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนนั่งเล่นเกมอยู่แล้วพ่อมาดึงปลั๊กออกเลยทีเดียวเธอยืนนิ่งอยู่แบบนั้นจนซันบอกว่าปลาตัวนั้นคงไม่ออกมาแล้วพร้อมกับชวนไอ้น้ำออกไประหว่างที่ซันกำลังจะเดินไปไอ้น้ำก็เรียกซันแล้วก็บอกไปว่าถึงปลามันจะไม่มีคู่แต่มันก็มีเพื่อนได้นะซันก็ตอบไอ้น้ำไปว่าเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาได้ยินแบบนั้นไอ้น้ำถึงกับยิ้มออกมาได้อีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวตัดมาที่ริมทะเลขณะที่ซันอินและไอ้น้ำกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่โอก็ยกน้ำอัดลมมาแจกเพื่อนๆที่โต๊ะป๋าจริงๆซันกับอินก็แปลกใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้โอกินน้ำอัดลมแล้วเพราะว่าตั้งแต่เด็กโอจะโดนแม่สั่งตลอดว่าห้ามกินน้ำอัดลมโอมันก็ตอบไปแบบหน้าหมั่นไส้ว่าตอนนี้มันซ่าแล้วมันก็เลยกินได้อินก็เลยท้าโอว่ากล้าเอาน้ำไปให้โต๊ะคอปเปอร์กับพีทไหมด้วยความที่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอโอก็ไม่ตอบอะไรทั้งนั้นถือน้ำสามขวดเดินไปที่โต๊ะนั้นทันทีพร้อมกับวางไว้แล้วก็เดินกลับมาแบบเท่ๆแต่เหมือนว่าความบรรลัยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเพราะว่ามีเสียงทะเลาะของพีทกับคอปเปอร์ดังมาแต่ไกลเลยและทั้งสองคนก็ทะเลาะกันเรื่องที่โอเอาน้ำมาให้นั่นเองทำเอาทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นถึงก็หันควับไปดูกันหมดทั้งคู่เถียงกันไปสักพักจนพีทโมโหลุกเดินออกไปส่วนคอปเปอร์ก็เดินไปอีกทางนึงบักโอมันเก้าอีกแล้วหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วมันรีบลุกเดินไปหาพีททันทีทั้งๆที่เพื่อนๆก็พยายามช่วยกันห้ามแต่โอก็ไม่ฟังโอเดินไปหาพีทที่นั่งอยู่ริมหาดคนเดียวแล้วเขาก็ขอนั่งด้วยพร้อมกับเล่นมุกหลอกพีทว่าจะมีโลมาสีชมพูมาว่ายแถวนี้ทำเอาพีทจากหน้าเศร้าก็ยิ้มออกมาเลยแถมไม่พอบักโอมันก็ยังทำเสียงปลาโลมาให้พีทฟังอีกแล้วก็ให้พีททายว่ามันพูดว่าอะไรทายไปเรื่อยๆจนถึงคำว่าชอบเธอจังพีทก็ถึงกับนิ่งไปเลยแล้วก็ทำเสียงปลาโลมาให้โอแปลกลับแต่โอก็แปลไม่ได้พร้อมกับบอกให้พีทเฉลยแต่พีทก็ยิ้มไม่ยอมเฉลยพร้อมกับเปลี่ยนเรื่องลุกไปเดินเล่นแทนทั้งสองคนก็เดินกันไปเรื่อยๆริมทะเลแขนถูกันไปมาจนแทบจะถลอกมือเฉี่ยวกันไปมาจนทั้งคู่หันมามองหน้ากันแล้วโอก็เอามือไปจับมือพีททันใดนั้นเองคอปเปอร์ก็เดินเข้ามาพอดีแล้วก็ขอคุยกับพีทพร้อมกับผลักโอออกไปคอปเปอร์พาพีทขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็ถามพีทว่าเมื่อกี้เขาเห็นว่าจับมือกันมันคืออะไรแต่พีทก็ไม่ยอมตอบคอปเปอร์โมโหมากจะเดินไปเอาเรื่องโอแต่พีทก็ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าโอไม่เกี่ยวคอปเปอร์ก็ยิ่งหัวร้อนเข้าไปใหญ่เพราะคิดว่าพีทปกป้องโอ แต่พีทก็บอกว่าเธอไม่ได้ปกป้องพร้อมกับระบายออกมาจนหมดว่าเธอเป็นแบบนี้เพราะอะไรอยู่กับคอปเปอร์ก็แต่ใช้กำลังแกล้งคนอื่นคนรอบข้างก็มีแต่คนเอาเธอไปนินทาคอปเปอร์แทบจะไม่เคยสนใจอะไรเธอเลยพูดจบพีทก็บอกให้คอปเปอร์ห่างกันสักพักพร้อมกับเดินออกไปคอปเปอร์ก็ยืนหัวร้อนแบบสุดขีดเหมือนน้ำที่กำลังเดือดเดินพุ่งเข้าไปหาโอทันทีพอไปถึงเขาก็ไม่รอช้าซัดโอไปก่อนหนึ่งหมัดทันทีเปิดก่อนได้เปรียบแล้วคอปเปอร์ก็ด่าโอซะเละเลยว่ามายุ่งกับแฟนเขาแต่เหมือนว่าคราวนี้หลังจากที่โอไปร่ำเรียนวิชามากับพวกแก๊งสามเกียนก็ไม่กลัวคอปเปอร์แล้วลุกขึ้นมาตอบโต้ผลักคอปเปอร์ทันทีแต่โอก็ยังสู้คอปเปอร์ไม่ได้อยู่ดีโดนถีบจนล้มลงไปโดยความที่คอปเปอร์เป็นเทพทรูตีบวกมาเยอะกว่าก็ซัดโอไม่ยั้งเลยต่อยเป็นผึ้งเลยระหว่างที่คอปเปอร์ต่อยปากก็ด่าโอไม่หยุดว่าไอ้กระจอกไม่มีวันเอาชนะเขาได้และไม่มีวันชนะใครด้วยพอคอปเปอร์กระทืบจนหนำใจแล้วเขาก็เดินออกไปปล่อยให้โอลุกขึ้นมานั่งร้องไห้กับความพ่ายแพ้ของตัวเองอยู่แบบนั้นตัดมาตอนค่ำในระหว่างที่เพื่อนๆนั่งร้องเพลงกันแต่โอมันก็ไม่ยอมออกมาหมกตัวอยู่แต่ในห้องแล้วก็โกหกเพื่อนว่าเขาปวดหัวพอทุกคนร้องเพลงจบอินก็เลยขอร้องเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าแค่คนอีกคนซึ่งเนื้อเพลงมันก็ประมาณว่ารักใครสักคนแต่คนนั้นไม่เคยรักเขาตอบเลยในระหว่างที่อินร้องเพลงนี้ไอ้น้ำก็แต่มองหน้าซันแบบเศร้าๆส่วนซันก็แต่มองหน้าอินแบบเศร้าๆเหมือนกันและอินก็มองหน้าไอ้น้ำนี่มันความรักหรือแชร์ลูกโซ่กันแน่รักกันเป็นทอดๆแบบนี้พอเพลงนี้จบก็ทำเอาบรรยากาศในวงถึงกับเงียบอย่างกับป่าช้าเลยและไอ้น้ำก็เลยขอตัวไปหาพวกพีทก่อนไอ้น้ำเดินมาหาพีทแล้วก็เจอพีทกำลังนั่งเศร้าเรื่องคอปเปอร์อยู่อีกคนนี่มันโรงเรียนหรือศูนย์รวมความเศร้ากันแน่ไอ้น้ำและโมชิก็เลยพยายามปลอบพีทไอ้น้ำก็เลยแกล้งถามพีทไปว่าไม่มีใครมาจีบบ้างหรอเพราะว่าเธอรู้ว่าโอกำลังตามจีบพีทอยู่โมชิได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบแทนพีททันทีว่าเธอรู้นะว่าไอ้น้ำหมายถึงโอแถมยังบอกอีกว่าถ้าเป็นโอไม่มีทางจีบพีทติดแน่นอนเพราะไม่มีความเหมาะกันเลยทันใดนั้นเองโอก็เลยเดินผ่านมาได้ยินที่โมชิพูดพอดีไอ้น้ำก็เลยพยายามช่วยโอโดยการบอกว่าโมชิพูดเวอร์ไปหรือเปล่าโมชิก็เลยให้ไอ้น้ำลองบอกข้อดีของโอมาว่าเหมาะสมกับพีทตรงไหนแต่ไอ้น้ำก็ตอบไม่ได้แถมโมชิยังตอบย้ำไปอีกโดยการบอกว่านี่พีทดาวโรงเรียนกับไอเห็ดแค่คิดก็ไม่เหมาะกันแล้วโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับทรุดเลยรีบเดินกลับเข้าห้องไปทันทีตอนมือสั่นก็แต่มองหน้าอินอยู่แบบนั้นอยู่ๆเขาก็พยายามจะเอื้อมมือไปกอดอินแต่อินก็ลืมตาตื่นขึ้นมาพอดีและทั้งคู่ก็นอนจ้องหน้ากันซันก็ค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปจูบอินพอกำลังจะจุ๊บอินก็บอกซันไปว่าเขาชอบไอ้น้ำได้ยินแบบนั้นทำเอาซันถึงกับหยุดชะงักเลยแล้วอินก็พูดต่อว่าให้ซันจีบไอ้น้ำให้เขาหน่อยซันก็ไม่ตอบอะไรแล้วน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมาอยู่แบบนั้นซันก็รีบหันหน้าหนีทันทีเพราะกลัวว่าอินจะเห็นน้ำตาเช้าวันต่อมาซันก็เตรียมเสื้อคู่ไว้ให้อินเหมือนทุกๆครั้งแต่อินก็หยิบขึ้นมาดูแล้วก็วางลงไปพร้อมกับหยิบเสื้อตัวใหม่ในกระเป๋าออกมาใส่แทนแต่งตัวเสร็จอินก็รีบเดินออกไปทันทีแถมยังทิ้งเสื้อที่ซันจัดไว้ให้อีกด้วยตัดมาตอนทุกคนเตรียมตัวจะกลับบ้านพีทก็แต่มองหาโอแต่ก็ไม่เจอโอเลยส่วนอินกับซันก็ยืนเงียบไม่พูดไม่จาอะไรกันเลยและนักเรียนทุกคนก็ถ่ายรูปหมู่กันก่อนกลับพอรถไฟ มาโอก็รีบเดินด้วยความเร็วแสงจะไปขึ้นรถไฟทันที แต่พีทก็เห็นโอพอดีแล้วก็รีบทักทายโอว่าไปไหนมา พร้อมกับจะชวนโอกลับบ้านด้วยกันเพราะว่าแม่เธอมารับ แต่โอก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาจะกลับเอง พีทก็พยายามตื้อชวนโอกลับด้วย โอก็เลยบอกว่ามันไม่เหมาะหรอกพูดจบโอก็รีบเดินขึ้นรถไฟไปทันที บนรถไฟไอ้น้ำก็นั่งฟังเพลงอยู่กับอิน ซันก็เดินขึ้นมาด้วยหน้าตาเศร้าๆมองหน้าไอ้น้ำกับอินแล้วก็เดินไปนั่งอีกที่นึง ไอ้น้ำที่เห็นแบบนั้นก็เศร้าเหมือนกันที่ซันไม่อยากอยู่ใกล้ๆเธอ ซันก็เลยเดินมานั่งแล้วก็นึกถึงแต่เรื่องต่างๆที่เขาเคยอยู่กับอิน พร้อมด้วยน้ำตาที่คลอเบ้าอยู่แบบนั้น มาทางฝั่งของคอปเปอร์ที่กำลังนั่งหงอยอยู่ พอพีทเดินขึ้นมาทั้งสองคนก็มองหน้ากัน แล้วพีทก็รีบเดินไปนั่งกับโมชิแบบเศร้าๆ พร้อมกับหยิบหมวกที่โอซื้อมาให้มานั่งดู ส่วนโอก็เอาแต่นั่งเหม่อคิดเรื่องพีทอยู่ตลอดทาง อินก็เอาแต่มองไอ้น้ำที่หน้าตาเศร้าอยู่แบบนั้นทำให้อินรู้สึกไม่ดีไปด้วย นี่มันรถไฟแห่งความเศร้าชัดๆ ความรักครั้งนี้ของทั้งหกคนจะเป็นยังไงกันแน่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับรักไม่เอาถ่านตอนที่ เจ็ด เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย